สานขวัญปันสุขผู้สูงวัยใส่ใจอาชีพเสริมฟรี ลดปัญหาซึมเศร้าผู้สูงวัยไม่มีงานทำ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาสมาคมข้าราชการบำนาญและคหบดีจังหวัดตรัง ในเขตเทศบาลนครตรัง ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมืองจังหวัดตรัง จัดกิจกรรมโครงการสานขวัญปันสุข ผู้สูงวัยใส่ใจอาชีพเสริม นำโดยนายพีรศักดิ์ วังวชิรพานิช นายกสมาคมข้าราชการบำนาญและคหบดีจังหวัดตรัง เป็นผู้จัดโครงการดังกล่าว ซึ่งได้รับงบสนับสนุนประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท โดยมีนางสยารักษ์ทับเที่ยง อายุ หกสิบแปด ปี วิทยากรจากเทศบาลนครตรัง บรรยายให้ความรู้เรื่องตัวสมุนไพร ที่ใช้ในการผลิตการทำยาดมสมุนไพร และให้ความรู้แนะนำวัสดุอุปกรณ์ในการผลิตดอกไม้จันทน์ทำของที่ระลึก โดยมีผู้สูงวัยและผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรมอบรมฟรีในสองเรื่องคือการผลิตยาดมสมุนไพร และการจัดทำของที่ระลึก ใช้ระยะเวลาการอบรมจำนวนหนึ่งวัน จำนวน ห้าสิบ คน ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้สูงวัยได้รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และนำความรู้ไปใช้ประกอบอาชีพเสริม เพื่อต่อยอดจุนเจือครอบครัวได้ ให้แก่ผู้สูงวัยจะได้มีเพื่อน ได้มีรายได้เสริมเล็กๆน้อยๆและยังนำความรู้ที่ได้รับต่อยอดสู่ชุมชนด้วย ซึ่งในปัจจุบันจะเห็นได้ว่าอัตราผู้สูงวัยมีการเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และมีการว่างงาน เมื่ออยู่กับบ้านไม่ได้พบปะผู้คน ก่อให้เกิดภาวะซึมเศร้าแก่ผู้สูงวัยได้ ซึ่งการจัดทำโครงการนี้ขึ้นมานั้น เพื่อให้เขาได้มีการพูดคุย คลายเหงา มีสังคมของผู้สูงวัย ช่วยให้เขารู้สึกว่าไม่ได้เป็นภาระใคร และมีอะไรให้ทำ มีงานอดิเรกให้เขาทำช่วยลดภาวะการป่วยซึมเศร้าให้ผู้สูงวัยได้อีกด้วย ด้านนางสยารักษ์ทับเที่ยง อายุ หกสิบแปด ปี วิทยากรจากเทศบาลนครตรังบอกว่า วันนี้มาให้ความรู้เรื่องการทำพิมพ์เสนน้ำ และดอกไม้จันทน์มีสองแบบคือ ดอกไม้จันทน์แบบวางกับแบบที่ปักลงบน สำหรับการทำยาดมสมุนไพรหรือพิมพ์เสนน้ำนั้น ขั้นตอนแรกนำสารที่จะใช้ ซึ่งเป็นสารธรรมชาติมาจากพืช เช่น พิมเสน เมนทอล นำมาผสมและคนให้เข้ากัน สักพักเติมการบูรลงไป เมื่อละลายหมดแล้ว เราก็จะเติมน้ำมันยูคาลิปตัส ประมาณครึ่งขวด จะทำให้น้ำใสและวางไว้ข้ามคืน จากนั้นใช้ไซลิงดูดสารที่ละลายแล้วนำมาบรรจุลงขวด ปิดฝาก็นำไปใช้ได้เลย ส่วนดอกไม้จันทน์เราจะมีบล็อกให้ จะทำให้ดอกเท่ากันหมด โดยการใช้ขวดยาคูมาทำเป็นบล็อกโดยจะใส่ก้านจันทน์ หนวดจันทน์ ธูปเทียน เราจะไม่ใช้ลวด เพราะเวลาเผาจะทำให้สภาพแวดล้อมไม่ดี จะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นแทน และที่ได้เลือกยาดมกับดอกไม้จันทน์นั้น เพราะในปัจจุบันสินค้าเหล่านี้เป็นที่ต้องการของตลาดเพิ่มมากขึ้น ต้นทุนในการทำยาดมสมุนไพรนั้น หากมีผู้ที่สนใจที่จะทำเองที่บ้าน เริ่มต้นในการใช้ต้นทุนงบประมาณไม่เกิน หนึ่งพัน บาท หนึ่งชุดทำได้เกือบ หนึ่งร้อย ขวด เหมาะกับผู้ที่มีรายได้น้อย ต่อยอดเพื่อสร้างรายได้ให้ตัวเองได้อีกด้วย ซึ่งตรงนี้ให้ผู้สูงวัยได้มีอาชีพเสริม ได้มีสังคม ไม่เงียบเหงา ซึ่งอย่าไปหวังผลกำไรมากนัก แต่ให้นึกถึงสภาพจิตใจให้มาก อย่างน้อยก็ไม่ทำให้เป็นโรคซึมเศร้า หากใครสนใจที่จะเรียนรู้ สามารถติดต่อผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก ชื่อ สารสวยรวยมาก หรือโทร ศูนย์ หก หนึ่ง สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง แปด เจ็ด ด้านนางอารีไทยกลาง อายุ เจ็ดสิบหก ปี อดีตข้าราชการครูผู้ร่วมอบรมบอกว่า รู้สึกดีใจที่มีโครงการนี้ขึ้นมา และนำผู้สูงอายุนี้มาฝึกให้นำสิ่งเหล่านี้ไปใช้เป็นประโยชน์ในส่วนตัวและชุมชน และช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปได้ ทางด้านนายพีรศักดิ์ ว่องวชิรพานิช นายกสมาคมข้าราชบำนาญและคหบดีจังหวัดตรัง บอกว่า สำหรับโครงการดังกล่าวนั้น เพื่อนำไปพัฒนาชุมชนและต้องการให้คนในชุมชนไปพัฒนาตัวเอง และส่วนรวม และนำความรู้ที่ได้รับจากพวกเราไปเพื่อพัฒนาและสร้างอาชีพให้เขาได้ประโยชน์ โดยส่วนใหญ่จะให้รวมกลุ่มและให้ชุมชนมีส่วนร่วม ตรังสตอรี่ รายงาน